เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนะ เรากำลังจะตั้งเสาสูงนะ ห้อยตองแต่งตองแต่งขึ้นไปแล้วขอบคุณ เสริมนะ ลูกของแม่แย้ม เสริมก็เอารถมาช่วยนะเสริมกับภรรยาก็มาด้วย กำลังจะตั้งเสาละนะ ตั้งเสาให้ไว้ให้ศิษย์สายแข็งก็มาปรุงมาแต่งมาเท ตามภาพเลยนะวันนี้ คนน้อยคนน้อย อันนี้เอกรินปราณีไม้เกี่ยวกลางทำงานอย่างกับผู้ชายอากะโชโตหรือว่า ชัยพลกิติเรืองเกียรติน้ำฝนแล้วก็บอล นะ แล้วก็หน่อยภรรยาของชอบ โน่นทิศหนูช่างชอบแล้วก็โอ ไกลๆโน่นผูกขาวๆเสื้อขาวๆโน่นปีนสูงๆโน่นก็คือโคสิตา อันนี้ ลูกของเสริมมาสองคนนะ ตั้งแล้วยกแล้ว ยกเข้าไปแล้วจะง่ายหรือยากจะลากหรือง่ายก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้ามาที่หน้าก็ได้แต่นั่งลุ้นอยู่นี่แหละ แล้วใครจะไปดิ่งเสาข้างบนได้นะ ตามภาพเลย ตามภาพเลยโอ้โหทิศหนู ช่างหนูช่างชอบ เสาก็สูงสูง อ๋อมันกล้าปีนเหนือน่ะ มันกล้าปีนเหนือน่ะ น่าจะติด safety ซะหน่อยนะ หนูมันชอบปีนนี่ที่หนูอ่ะ อืม โอ้โห อันนี้คือการตั้งเสาที่เราจะตั้งต่อขึ้นไป จากพื้นขึ้นไปให้ได้สิบเมตร อีกเมตรหนึ่งเป็นคาน รวมเป็นสิบเอ็ดเมตร นี่คือการทำงานสร้างมหาวิหารพระนอน วันนี้เลิกดีนะ มีคนมามาบูชาอิฐมวลเบาร่วมสร้างวิหารพระนอนด้วยหลายคน มาเปล่าผาสูงอย่าลืมนะ บูชาอิฐมวลเบาร่วมสร้างวิหารพระนอนมี หลายอย่างให้ร่วมบุญสร้างวิหารพระนอนกับพระมหาธินาถ อันนี้เขาเริ่มวางแล้ว และมันจะอยู่กับอะไร เวลาตั้งแล้ว ต้องไปวินิจฉัยกัน โอ้โห ข้างล่างมีแต่แหงน แล้วฝาก็เป็นยังไง อ่ามีฝา มันต้องการฝาขึ้นไปเพื่อจะตี ตัวขึ้นไปแล้วเหลือฝา เราเข้าแบบเสาเหล็กไว้สองต้นแล้วนะรอพวกสายแข็งมาเทกัน ส่วนตัวนี้เราก็จะปีนโอ้ที่หนูปีนแล้ว ที่หนูไม่กลัวความสูงนะ คนไม่กลัวความสูงยังทำงานแบบนี้ได้นะนนปีนนี่แหละ คนนั้นปีนคนนี้ปีน อ่าเริ่มละ เอาเชือกผูกฝาขึ้นไปฝาคือตัวปิดนะ ฝาก็ตัวปิดเอาขึ้นไป โอ้ทำไมมันสูงขนาดนี้เลยเหรอเทถึงยอดเลยเหรอ ห้าเมตรนะ แต่มันก็เกือบสุดยอดแล้วนั่นน่ะ นี่ นี่คืองานในวันนี้ นี่คือการตั้งเสาสูงเพื่อจะเท สร้าง เสามหาวิหาร พุทธปรินิพพานนะ อันนี้เสริมก็ใจบุญทุกครั้งก็จะใช้ยกอะไรก็จะมายกถวาย ทุกครั้งเลยภรรยาก็ใจบุญนะ เสริมก็ปวดหลังอยู่เป็นเจ้าของรถเครนก็ขอให้หายไวๆแข็งแรง มีร่างกายสุขภาพแข็งแรงอานิสงส์ของการสร้างมหาวิหาร หนุนครอบครัวของเสริมให้ดีงามทุกอย่างทุกประการ อันนี้ตามภาพเลยนะ พระนอนก็คือ สร้างเสร็จแล้วลานนี้ก็เสร็จแล้วแต่ว่า แต่ว่าเรา เห็นว่ามันร้อนมันอะไร คนมากราบก็ลำบากก็เลยคิดสร้างมหาวิหารขึ้นมา เพื่อคลุมให้พระนอนปางปรินิพพานท่านอยู่ในร่ม แล้วคนมากราบก็จะสะดวกโอ้ดู ผู้ปีนขึ้นไปผูกก็เจ๋งจริงๆนะ เจ๋งจริงๆนะ นี่คืออัปเดตนะนี่คือต้นแรกที่เราตั้งขึ้นในวันนี้ แล้วก็จะได้ตั้งสักสี่ต้นในวันนี้ นี่คืออัปเดตในการทำงาน และพรุ่งนี้ทราบว่าพวกศิษย์สายแข็งมา แล้วก็พวกยูคาอะไรพวกหัวอ่าง พวกพี่น้องจากหัวอ่าง มาตัดกองไม้พะเนินทึกเลยเก่งมากนั่นก็ดีตัดไม้ยูคามาเหลือเชื่อเลยเห็นกองไม้ยูคาโอ้โหตัดกันไม่ได้ไง เก่งมากแล้วพวกที่ปีนผูกเสานี่ก็ยิ่งเก่งขึ้นไปอีก อ่าพวกปีนผูกเสาว่าเก่งแล้วพวกเอาเสาขึ้นไปตั้งก็เก่งอีก นี่คือ พลังบุญและก็แรงบุญที่ทุกคนมาร่วมกันทำ ร่วมกันสร้างให้สำเร็จนี่คืออัปเดตในช่วงนี้ขอเจริญพร